เดี๋ยวเรามาต่อนะครับ เป็นอักษรเสียงควบนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ อักษรเสียงควบของตัวคาตาคานะเนาะ อีกนิดนึงก็ใกล้จะจบแล้วครับนักเรียน <coughs> ใกล้จะจบแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเป็นลักษณะ คำศัพท์เนาะเป็นหมวดหมวดในคำศัพท์อย่างเช่น วันเดือนเวลาวันที่ รูปกริยาต่างๆนะครับเนาะฝึกเขียนให้คล่องเนาะเราก็ไปกันต่อและเริ่มนะครับ ตัวคิ ยะเล็กอ่านว่าเคีย ตัวคิ ยุเล็กอ่านว่าคิ ตัวคิ ใส่โยเล็กก็คือเคียวนะครับ ออกเสียงเหมือนฮิราคานะเลยแต่เพียงแค่ว่าเขียนต่างกันเฉยๆ เคีย คิ เคียว นะครับ นะ ใครยังไม่ได้เอาสมุดขึ้นมาเอาขึ้นมาเลยนะครับเคีย คิ เคียว อยากเขียนได้ก็ต้องลงมือเขียนนะครับ <laughs> อยากเขียนได้ก็ต้องลงมือเขียนเนาะ เคีย คิ เคียว ตามนี้ ถัดมาตัวคิใส่เทนเทนอ่านว่ากิ เติมยะเล็กอ่านว่าเกีย คิ เคียว อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คืออักษรเสียงควบของคาตาคานะนะครับ เคีย คิยุ คิโย กิยะ กิยุ เซนเซลืมขอโทษทีกิยุ คิโย กิยะ สองขีดลากลงมา กิยุ คิโย อย่างนี้นะครับ ตัวชินะ เจอยักษ์เล็กอ่านว่าชะ ชุ โช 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 นะครับ ตัวชี้เหมือนกัน ใส่เทนเทนอ่านว่าจิ เติมยะเล็กก็เป็นจะ จื โจ จะ จู โจ จะ จู โจ จะ จู โจ ได้ไหมครับได้ไหมครับเนาะ ถัดมาตัวจีนะครับ เส้นบนก่อนตรงกลางลงล่าง จีเติมยะเล็กอ่านว่าจะ คล้ายเสียงเมื่อกี้นี้นะครับ จื โจ จะ จื โจ จะ จู โจ บนก่อนตรงกลางลากลงมาจะ บนก่อนตรงกลางลากลงมาจู บนก่อนตรงกลางลากลงมาคือโจ ตัวนี้นะครับนี้ เติมยะเล็กอ่านว่าเนีย นี้เติมยุเล็กอ่านว่านิ นี้เติมยกเล็กอ่านว่าโย นะครับ เนี่ย นี่ โย ญะ ญ โย ญะ นิ โย ตัวฮินะครับตัวฮิ เติมยะเล็กอ่านว่าเฮีย ฮิ เฮีย นะครับ <coughs> เสียงเป็นเสียงฮอนกฮูกนะฮะ เชีย ชิ เชีย เชีย ชิ เชีย เชีย ชิ เชีย ตัวฮิ ใส่เทนเทนอ่านว่าบิ เติมยักษ์เล็กก็คือเบีย บิยู บิโย นะครับ เบีย บิยู บิโย เบีย บิยู บิโย เบีย บิยู บิโย โอเค อีกนิดนึงนะครับตัว <coughs> วงกลมนะครับ ออกเสียงออกเป็นพอพานนะครับ พีบวกยะพี พีตัวพี บวกยะเล็กก็พีเพีย พียู พีโย พียะ พียู พีโย พียะ พียู พิโย ปิยะ พิยุ พิโย นะ ตัวมินะครับ ตัวมิ สามเส้นลงมา เติมคู่กับยะเล็กอ่านเมีย มอม้านะครับ เสียงมอม้า เมีย มี มิโย มิยะ มิยุ มิโย มิยะ มิยุ มิโย มิยะ มิยุ มิโย โอเค สุดท้ายแล้วนะครับ ตัวลิ ลงมาลิ เซนเซติดตวัดนะ โทษที ขีดลง แล้วก็ นิยุโย คือถ้าเป็นลิของฮิราคานะมันจะเป็นอย่างนี้เนาะทุกคน ลิใช่ไหม แต่ถ้าเป็นลิของคาตาคานะคืออย่างนี้เลย ไม่ต้องมีตวัดนะ เซนเซติดนิดนึง ริยะ ริยุ ริโย ริยะ ริยุ ริโย ริยะ ริยุ ริโย ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จบและเรื่องของตัว เสียงควบนะครับ เสียงควบนะครับ ของภาษาญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็ <coughs> ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเข้มข้นเนาะ ในคลิปถัดไปแล้วก็จะน่าจะเป็นเรื่องของคำศัพท์นะครับ เป็นหมวดหมวดเนาะทุกคน คำศัพท์เป็นหมวดหมวดนะครับ เนาะ มันจะดิ้งเต้งขึ้นมาเลยนะครับ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ มาตาไลชูนะ โชคดีนะทุกคน